สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะมา แนะนำเทคนิค ในการเทรดของผมเล็กๆน้อยๆนะครับสัก 3-4 ออเดอร์ก็พอนะครับ เดี๋ยวมาดูคลิปพร้อมกันครับอย่างจุดนี้นะครับ จุดนี้ที่ ผมจะกดขึ้นนะครับเพราะว่าจุดนี้นะแท่งก่อนหน้านะครับ มันมีแรงซื้อเยอะนะครับมันมีแรงซื้อเยอะอยู่แล้วก็ มันลงมาลึกแล้วนะครับ ผมก็เลยมองว่า มันน่าจะมีแรงซื้อเยอะผมก็เลยจะกดขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูคลิปไปพร้อมกันนะครับ นะผมกดขึ้นไปแล้วนะครับ อันนี้ที่ผมกดขึ้นเนี่ยเพราะว่ามันมีแรงซื้ออยู่จุดนี้นะผมก็เลยกดขึ้น นะครับ ถามว่าตรงนี้มันทะลุแนว รับมาไหมครับมันก็ ทะลุแนวรับลงมานะครับ มันทะลุแนวรับลงมานะครับแต่ทำไมผมมองขึ้นก็คือผมมองจาก ใต้ตัวนี้ครับที่มันมีแรงซื้อขึ้นไปอยู่นะครับผมก็เลยกดขึ้นนะครับ อันนี้คือเทคนิคที่ผมใช้นะครับ นะว่าที่มันขึ้นไปเนี่ยเพราะว่ามันมีแรงซื้อเข้ามา เนี่ยถ้าจบแบบนี้อีกนะครับ ถ้าจบแบบนี้ผมก็จะกดขึ้นต่ออีกแท่งหนึ่งนะครับ เนี่ยว่ามันลงมาแล้วอย่างนี้ครับมันย่อลงมาเนี่ยเราก็จะได้เปรียบขึ้นนะครับเราก็จะกดตามขึ้นไปอีก ครับ ทีนี้แท่งต่อไปเราจะเข้าแบบไหนเราก็ต้องดูด้วยว่าแท่งแบบนี้นะครับแท่งนี้นะครับมันจะจบแบบไหน นะครับ คือเราก็ต้องวิเคราะห์กราฟไปแต่ละแท่งแต่ละจุดไปนะครับ ในการเข้าออเดอร์นะครับ สำคัญก็คือเราต้อง อ่านแท่งเทียนให้ออกนะครับ ว่าแต่ละจุดเนี่ยแต่ละแท่งมันปิดแบบไหนนะครับ ถ้าใครอยากเรียนแบบละเอียดก็ ติดต่อเข้ามาสอบถามค่าคอร์สเรียนได้นะครับ ในคอร์สเรียนก็จะมีสอนแบบละเอียดนะผมจะอธิบายแบบละเอียดนะ สอนอ่านแท่งเทียนสอนอ่านพวกแนวรับแนวต้านนะว่าผมดูแบบไหนพวกนี้นะครับ นี่นะครับ ที่ผมกดขึ้นอีกนั้นเพราะว่ามันยังมีแรงซื้ออยู่นะครับ เพราะว่ามันยังมีแรงซื้อเข้ามาอยู่นะผมก็เลยกดขึ้นไปอีก นะครับ เนี่ยเทคนิคที่ผมใช้ส่วนใหญ่ที่ผมใช้ก็คือใช้กับเปล่านะแล้วก็ เราต้อง เข้าใจเรื่องการอ่านดูพวกแนวรับแนวต้านพวกนี้ด้วยแล้วก็การอ่านแท่งเทียนด้วยนะครับ ว่า แท่งเทียนจุดไหนที่มันมีแรงซื้อจุดไหนที่มันมีแรงขายหรือพวกนี้นะครับ สังเกตได้ว่าผมไม่ได้ดู อย่างอื่นเลยนะส่วนใหญ่ผมก็จะเน้นในการอ่านแท่งเทียน นะครับ เนี่ยถ้าเรา เข้าใจแค่พื้นฐานพวกนี้เราก็สามารถที่จะทำกำไรได้นะครับ เนี่ยใช่ไหมถ้าเราอ่านออกจริงๆนะครับ เราจะไม่คอยกราฟนาน เราจะมีจุดเข้าออเดอร์ ได้บ่อยขึ้นนะครับ เราจะมีจุดเข้าออเดอร์ได้บ่อยได้ถี่ขึ้นนะครับ ถ้าเราอ่านไม่ออกบางคนก็จะคอยกราฟนานนะพอคอยกราฟนานแล้วพอเข้าไปไม้แรกเราแพ้อย่างเนี้ยนะครับเราก็ จะหัวร้อนนะครับพอหัวร้อนแล้วเราก็จะวิเคราะห์ได้ไม่ดี นะครับ อันนี้เอามาให้ดู เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้า สนใจเรียนแบบละเอียดผมก็จะมี คอร์สเรียนอยู่นะครับ ผมก็จะมีคอร์สเรียนอยู่นะครับก็คือ ในคอร์สเนี่ยผมก็จะสอนทั้งสองอย่างรวมกันคือ ทั้งกราฟเส้นและแท่งเทียนนะครับ คือถ้าสอนแบบกลุ่มนะครับนี่คือค่าคอร์สเรียนแบบกลุ่มนะครับทั้งกราฟเส้นและแท่งเทียนนะครับปกติก็จะราคา 5,800 บาทนะครับ อันนี้คือราคารวมทั้งสองอย่างคือโปรโมชั่นแล้วนะครับก็คือ รวมที่ 3,990 บาทนะครับ ถ้าสนใจก็ add ไลน์มาได้นะครับก็คือ @tdtrader นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ก็ TD trader นะครับหรือทักมาที่เพจก็ได้นะครับ TD trader เหมือนกันนะครับ รายละเอียดคอร์สนะครับ ก็คือของแท่งเทียนนะครับ ก็คือจะสอนเรื่องการเลือกกราฟที่ควรเล่นและไม่ควรเล่นนะครับแล้วก็การใช้ TSR นะครับ ในการหาจุดเข้าออเดอร์นะครับการตีแนวรับแนวต้านแบบละเอียดนะครับ ที่ผมใช้ในการเข้าออเดอร์นะครับแบบที่ ไม่ค่อยมีใครที่ว่าสอนกันนะครับ ผมจะสอนพวกการดูแนวต่างๆนะครับว่าผมใช้ แนวรับแนวต้านแบบไหนนะครับแล้วก็การอ่านแท่งเทียนแบบไหน นะครับ นะการอ่านแรงซื้อแรงขายนะครับ แบบไหนที่กราฟจะกลับตัวแบบไหนที่จะไปต่อนะครับ อันนี้คือเทคนิคที่ผมใช้ในการเทรดแท่งต่อแท่งนะครับ คือเราจะได้หาจุดเข้าออเดอร์ได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็การอ่านพฤติกรรมราคานะครับ อันนี้ก็คือจะสอนแบบละเอียดในคอร์สนะครับ แล้วก็กราฟเส้นเนี่ยครับผมก็จะมีเรื่องการตี trendline นะครับในกราฟเส้นว่ากราฟเส้นเนี่ยควรจะเข้าออเดอร์แบบไหนนะครับ การตีเส้นกรอบราคาเพื่อหาจุดเข้าออเดอร์นะครับ การตีแนวรับแนวต้านนะฮะในกราฟเส้นนะครับ แล้วก็จะมีเทคนิคการเข้าออเดอร์ที่ time frame 15 time frame 30นะครับ แล้วก็เทคนิคกราฟเส้นนะครับ การเข้าออเดอร์ที่ time frame 5M วันนี้นะครับ พฤติกรรมกราฟจุดกลับตัวต่างๆพวกนี้นะครับ อันนี้ก็คือจะสอนในคอร์สหมดเหมือนกันนะครับ คอร์สนี้นะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่าคนนี้ก็สามารถเรียนได้นะครับ มือใหม่เนี่ยที่ไม่มีพื้นฐานเลยก็สามารถก็เรียนได้นะครับ เพราะผมจะสอนตั้งแต่ basic เลยตั้งแต่เบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นเลยนะครับ แล้วก็จนไปถึงขั้น advance นะครับก็คือจนเทรดเป็นครับ แล้วก็ คนที่เคยเรียนมาบ้างแล้วนะครับ แต่บางที ยังจับจุดไม่ได้นะครับ ยังอ่านกราฟไม่เป็นอะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถเข้ามาเรียนได้นะครับ อันนี้คือถ้าเรียนแยกนะครับ ทั้ง กราฟเส้นแล้วก็แท่งเทียนนะราคาจะอยู่ที่ 5,800 บาทนะแต่ถ้าโปรโมชั่นนะครับ ซื้อเรียนแบบกลุ่มนี้นะครับ ก็คือราคา 3,990 บาทนะครับ แล้วก็ จะมีคลิปเรียนให้ทบทวนอยู่ในกลุ่มตลอดนะครับ จะมี คือถ้าใครไม่สะดวกเรียนสดวันนี้นะครับ ก็สามารถเข้าเรียน ทบทวนในคลิปย้อนหลังได้นะครับ ก็จะมีคลิปย้อนหลังให้ดูนะครับ ก็จะมีคลิปอยู่ประมาณ 30 กว่าคลิปนะครับ30 กว่าชั่วโมงเลยนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูทบทวนได้นะครับ ถ้าใครไม่สะดวกเรียนสดวันนี้ก็สามารถเข้าไปเรียนในคลิปออนไลน์ได้นะครับ อาจจะดูผ่านมือถือก็ได้ผ่านโน้ตบุ๊กพวกนี้ก็ได้นะครับ ดูได้ตลอดเวลานะครับ ถ้าใครสนใจจริงๆก็ ทักไลน์มาได้นะครับ ทักไลน์หรือทักเฟซมาก็ได้นะครับ เนี่ยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ